สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลกัลโช่เซเรียอาอิตาลีเกมที่ 27 ประจำเช้าวันจันทร์ที่ 20 มีนากันเลยดีกว่า เริ่มกันที่ซามโดเรียเปิดบ้านเอาชนะเวโรนาไป 3-1 ฟิออเฉือนเอาชนะเลเช่ 1-0 โตริโนแพ้กับนาโปลีไป 0-4 ลาซิโอเฉือนเอาชนะโรม่า 1-0 อินเตอร์มิลานก็แพ้ให้กับทางยูเวนตุสไป 0-1 นั่นก็เลยทำให้ตารางคะแนนล่าสุดเนี่ยอันดับ 1 เป็นนาโปลีครับโกยแต้มนำโด่งไปที่ 71 คะแนน อันดับ 2 ลาซิโอ 52 อันดับ 3 อินเตอร์ 50 อันดับ 4 มิลานมีอยู่ 48 อันดับ 5 โรม่ามี 47 อันดับ 6 อตาลันตามี 45 ในขณะที่โซนตกชั้นครับอันดับ 18 เวโรนามี 19 อันดับ 19 ซามโดเรียมี 15 แล้วก็อันดับที่ 20 เครโมเนเซ่เก็บไป 13 คะแนน ไปที่ดาวซัลโวล่าสุดก็ยังคงเป็นวิกเตอร์โอชิมเฮนที่ซัดไป 21 ประตู เดี๋ยวทิ้งท้ายกันไปด้วยโปรแกรมนัดต่อไปครับหลังจากเบรกทีมชาติเกมที่ 28 คืนวันเสาร์ที่ 1 เมษายนก็จะมีเครโมเนเซ่เจอกับทางอตาลันตาอินเตอร์เจอฟิออเรนติน่าแล้วก็ยูเวนตุสพบกับเวโรนาวันอาทิตย์ที่ 2 เมษายนมีโบโลญญาเจอกับอูดิเนเซ่มอนซาพบลาซิโอสเปเซียเจอซาแลนิตาน่าโรม่าพบซามโดเรียแล้วก็นาโปลีเจอกับเอซีมิลานคือวันจันทร์ที่ 3 เมษายนมีเอโปลีเจอเลเช่แล้วก็ซาโซโลพบกับโตริโน